เราเปิดแบบ soft soft ก่อนเนี่ยก่อนที่จะนิมนต์หลวงพ่อมาเนี่ยเป็นยังไง
ใช่นุ่มๆครับผมใครสนใจก็แวะเวียนมาได้
ที่เห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ย
นี่ครับ
ถ้าใครแบบเอ๊ะร้านอยู่ตรงไหน
เออ
นี่คือหน้าอาคารรอบเป็นงวนนะฮะ
ใช่ครับ
เห็นรถแวบๆๆนี่คือรถวิ่งอยู่นะฮะ
วิภาวดีนะฮะถนนวิภาวดีขาออกนะครับ
อ่า นี่คือริมถนนวิภาวดีเลยนะครับ
ครับผม
ที่เห็นเลย
อ่า
เนาะอ๋อ
ใครแวะเวียนมาเนี่ยขึ้นมาได้เลยมาเที่ยวกันอยู่ชั้นหนึ่งเลยนะติดถนนเลย
ครับ ครับ ติดถนนเลย
ด้านหน้าก็เห็น
ก็เข้าไปจอดรถในอาคารได้ปกติ แล้วก็ลงมาทานขนมทานอาหารกันได้
ใช่ครับผม ใช่ครับ
เนาะนี่แล้วก็ยังมี
สินค้าบุญนะครับ
สินค้านาถาให้เห็นเห็นเลย
ใครสนใจเนี่ยมาช็อปได้เลยอันนี้เป็นแชมพูนะฮะมีครีมนวดมีสบู่เหลวเนี่ยมีทุกอย่าง
อ่า อืม
ให้เลือกสรรนะครับทำบุญกับวัดพระบาทน้ำพุได้นี่ครับฝากสินค้าบุญนะฮะ
นี่แล้วก็อย่างแอลกอฮอล์นะครับ ตอนนี้ยังเป็นโปรโมชั่นอยู่ คือขวดเดียวเนี่ยมันสองร้อยเก้าสิบเก้าครับ
ครับผม
แต่ถ้าสองขวดเนี่ยมันห้าร้อย
ครับผม
อืม
จัดไปเลยสองขวดดีกว่าพี่บี
โอ้พอรามาเขาปกติเขาก็จะสองขวด
คุ้มช่ำ
แล้วก็ยังมี travel set ครับ สี่สหายเนี่ย
ๆใช่ครับ
ครบเซตเลยเนี่ยที่
เดี๋ยวผมเดินไปหยิบมาให้นิดนึง
อืมในตรงนี้เลย
นะสั่งกันเลยดีกว่าง่ายๆแบบนี้ อยู่ตรงเคาน์เตอร์เลยเนาะ
นี่ อย่างนี้เลย อ่า
ครับผม
ซื้อแยกก็ได้ แต่ว่าถ้าสี่เนี่ยได้กระเป๋าด้วย
อ่า
กระเป๋าเนี่ยถือว่าฟรี
ครับผม
ตอนเขาทำมาเขาก็ไม่ปรึกษาเราเลย ไม่ใช่เลยหรอก
<laughs>
มันแพง
เออ
<laughs> มันแพงนะฮะแต่ก็ก็ถือว่าให้เนาะนะครับ
ครับผม ใช่
ก็ร่วมบุญกันได้ต้องบอกว่า
ครับผม
สินค้าทุกชิ้นนะครับ แม้กระทั่ง ขนม น้ำ อาหารที่อยู่ในนาถะ S O S ก็ดี หรือนาถะหนึ่งเนี่ย
ครับ
ที่ตรงประชาชื่นเนี่ย ทุกอย่างเนี่ยก็ถือว่าได้ทำบุญกับหลวงพ่ออลงกตทั้งหมดนะครับ
ครับผม
อืม
ใช่ครับก็ร่วมบุญกันนะครับหลังหักค่าใช้จ่ายแล้วเนาะเราก็ร่วมบุญกันนี่มีเมนูนะฮะ
นี่นี่ โชว์เมนู โชว์เมนู
โชว์คร่าวๆก่อน
คือ
น่ากินมาก
ใช่ ไม่ธรรมดา อาจจะแบบดูเป็นอาหารฝรั่งฝรั่งนิดนึงนะฮะ
ครับผมแต่ก็มีมีอาหารแบบราคาย่อมเยาก็มีด้วยเหมือนกัน
นี่นี่เครื่องดื่ม ใช่แล้วจะบอกว่าสูตรเนี่ยไม่ธรรมดา ตอนช่วง soft opening แบบสองวันเนี่ย มีคนเข้ามาทานแล้วตกใจ นี่พูดจริงนะว่าแบบ เฮ้ย ทำไมมันถึงรสชาติขนาดนี้
ครับ
เพราะว่าเชฟที่มา มาทำให้ แล้วก็มาสอนสูตรให้เนี่ยไม่ใช่เชฟธรรมดาครับ
ครับ ใช่ครับผม
เชฟเคยอยู่นิวยอร์กมาก่อน
ใช่ครับ
อยู่ในร้านที่ได้มิชลินสตาร์นะครับ
ครับผม
ไม่ธรรมดาจริงๆ แล้วตอนนั้นก็เคยไปออกงานบูธงานบุญกับเรานะครับ
อืม
ที่ทำ
ใช่ครับ
ไอชูครีมอ่ะ
อืม
แล้วชูครีมเนี่ยลงปุ๊บหมดลงหมดหมดหมด
วันนี้หมดแล้วนะนี่วันนี้หมดแล้ว
ใช่ ครัวซองนี่ก็เกลี้ยง
ครับ
นะฮะ แต่ว่าเรายังไม่ได้เปิดเป็นทางการนะ
ครับ
คือลองรันอยู่ก่อนดูว่ามีปัญหาอะไรไงตรงไหนมั้ง
อืม ครับผม
แล้วถ้ามันโอเคเนี่ยจะค่อยนิมนต์หลวงพ่อท่านมาเปิดเป็นทางการอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับใครมาก็มาลองชิมแล้วก็มาติชมกันได้เนาะว่าชอบแบบไหนน้ำชอบรสชาติแบบไหน
ใช่ใช่ใช่
ก็บอกน้องๆได้เลยนะครับยินดีเต็มที่เพราะว่าทำให้แบบเต็มที่ทุกแก้วทุกจาน
อืม อืม
อร่อยแน่นอน